สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงหมักปุ๋ยเนาะครับเนาะ กะสิพามาเฮ็ดปุ๋ยหมักคือเก่าครับ เสาร์อาทิตย์มีเวลานะครับ กะนี่เป็นกระสอบของขี้หมูนะครับ กะขนมาจาก อ่า หม้องเก็บอีกโรงหนึ่งนะครับเนาะ ก็ ถิ่มชะทรายไปครับไว้เป็นระเบียบ เพราะว่าจะเฮ็ดแล้วครับ เฮ็ดแล้วจะค่อยกองไว้หม้องหั้นครับ อ่า กองนี้เป็นกองปุ๋ยหมักนะครับ สูตรแรกหรือว่าสูตร เอ ล่ะครับ ก็คือเป็นปุ๋ยหมักที่มีพืชนำนะครับเด้อ อันนี้ก็สิเป็นเปลือกล้างมันสำปะหลัง แล้วก็ขี้ไก่นะครับ หมักใส่รำใส่กากน้ำตาลใส่ อี เอ็ม อิหยังปกติตามที่เรามีนั่นล่ะครับ นี่ครับ จะสังเกตเห็นว่าก็สิมีพืชมีหยังนำ อ่า สูตรนี้ธาตุอาหารก็สิบ่ได้สูงส่ำปุ๋ยหมักสูตรสองที่มีแต่มูลสัตว์เพียวๆเนาะครับเนาะ แต่ว่าสูตรนี้จุดเด่นของเพิ่นก็คือสิมีอินทรีย์วัตถุเนาะ มีเศษพืชนะครับ ก็สิเฮ็ดให้ดินร่วนซุย เหมาะกับการรองก้นหลุมจั่งซี้นะครับ เอาผสมดินปลูกหยังประมาณนี้ แต่ว่าต้องหมักให้เป็นก่อนนะครับ อันนี้ก็หมักไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีเนาะครับเนาะ ก็หกเดือนแล้วคือแห้งเลยครับ แบบแห้งแรงครับนี่ครับ แบบแห้งง่ายเลยล่ะครับ เพราะว่าเอาเฮ็ดไว้ใน ในหม้องนี้เนาะ ก็เอาอันนี้คลุมไว้นะครับ น้ำมันก็ระเหยออกหยังออก ก็แห้งนะครับ ก็สิง่ายแหน่ เพราะว่าเวลาขนไปใช้มันก็สิเบานะครับ มันก็สิเบาบ่หนัก แต่ว่าอีกแบบหนึ่งที่ผมกองไว้กลางแจ้งนะครับ หม้องร่มกกไม้หม้องนี้นะครับ ผมกองไว้ แต่ว่าก็ได้เอาไปใช้เบิดแล้วครับ ส่วนหนึ่งเนาะเอาไปใช้นะครับ เหลืออีกหน่อยหนึ่งก็ห่ายใส่กระสอบไว้นะครับ ถ้าเราเฮ็ดใส่กลางแจ้ง มันก็สิมีความ ความชื้นครับ นี่ครับ เพิ่นก็สิมีความชื้นนะครับ ก็สิเฮ็ดให้หนักแหน่ กระสอบหนึ่งก็สิหนักแหน่นะครับเด้อ ไปเอาไปใช้ก็สิยากแหน่ แต่ว่านะครับพี่น้อง จากประสบการณ์เนาะ อันนี้ก็แชร์ให้กันฟังอีกคือเก่าล่ะครับ เบิ่งติล่ะครับ เดี๋ยวจะพาไปสังเกตใส่กัน แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนำนะครับ เบิ่งติล่ะครับ นี่ครับ ถ้าเปรียบเทียบใส่กัน ถ้าเป็นอยู่ใน ในร่มนะครับ ในร่มเรานี่ล่ะ เราหมักแล้วเราเอาสแลนคลุมไว้นี่ครับ ผ่านไปห้าเดือนหกเดือนนี่ ก็ยังเห็นเป็น เห็นบ่ครับนี่ เป็นเปลือกล้างเนาะนี่ของมันสำปะหลัง คือหม้องหน่วยมันแม่นบ่ครับ มันก็สิมีเปลือกนั่นล่ะครับ เปลือกมันล่ะ เขาเอามาเฮ็ด หม้องนี้ผมสั่งมานะครับ ที่เป็นเปลือกมันสำปะหลัง นี่ครับ ก็ยังคงเห็นเป็นเปลือกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ครับ เบิ่งนะครับ บัดนี้กลางแจ้ง เบิ่งติล่ะครับ การย่อยสลายนี่ มันจะย่อยสลายดีกว่ากันครับ เบิ่งแล้วมันสิร่วนซุย มันสิละเอียดกว่ากันเนาะ มันสิละเอียดกว่ากันหลายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือกลางแจ้งนะครับ อันนี้คืออยู่ในร่ม เห็นบ่ครับ การย่อยสลายต่างกัน ดังนั้นถ้าเป็นเศษพืชนะครับ พวกใบไม้ก็ดี พวกเฟืองที่เรามีเนาะนะครับ พวกเศษหญ้าเศษหยัง หมักใส่กลางแจ้งเลยครับผม รดน้ำ แต่ว่าถ้ากลางแจ้งนี่ เราบ่ต้องใส่รำก็ได้ครับ ใส่แค่ขี้งัวหรือว่าขี้หยังที่เรามีนั่นล่ะครับ กับเศษพืช เอาใส่กลางแจ้งรดน้ำแหน่ ฝนตกใส่นำนะครับ เพิ่นก็สิย่อยสลายดี ดีนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุดิบที่เรามาเฮ็ดเดะครับ ถ้าเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นกากสดเนาะ ที่ว่าเป็นเนื้อแป้งที่เขาคั้นเอาแป้ง น้ำแป้งออกแล้ว เหลือ เหลือเป็นกากมันแบบละเอียด อันแบบนั้นนะครับ เราเอามาถิ้มไว้ก่อน ถิ้มไว้ให้มันเน่า มัน ให้มันหมักอยู่หั้น ให้มันจน เอ่อ เซาเหม็นเซาหยังนะครับ เราก็จั่งค่อยเอามาเฮ็ดแบบนั้น เราสามารถเอามาผสมแล้วก็หมักในร่มได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นละเอียดแรงนะครับ เพิ่นสิย่อยสลายดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเปลือกราหรือว่าที่เป็นเปลือกดินนะครับ ที่เป็นหัวเศษมันนะครับ เศษมันเศษหญ้าติดมาน่ะ แบบนั้นคือเอาไปกลางแจ้งเลยครับ เห็นบ่ครับ ถ้าช ชนิดของวัตถุดิบต่างกัน เราก็จะใช้กระบวนการหมัก จะใช้กระบวนการหมักที่แตกต่างกัน อ่า นี่คือเบื้องต้นเนาะครับเนาะ อ่า นี่คือปุ๋ยหมักสูตรหนึ่งก็คือสูตรที่มีพืชนะครับ อันนี้มา อ่า ถ่ายให้ อ่า กับพี่น้องได้รับชมเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เพราะว่าถ้าเรามีเวลานี่ครับ หมักปุ๋ยนี่บ่ได้ยากเลยครับผม ขอแค่เรามีวัตถุดิบ มีเวลานะครับ เราบ่ได้มากลับกล่องกลับหยังยากครับ หมักถิ้มไว้แล้วก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบาดนี้ครับ เพิ่นก็จะย่อยสลายไปเองเพิ่นเนาะ นี่ครับมาแชร์ให้ฟังนะครับ ถ้าพี่น้องมีเวลาก็ให้หมักไว้ จะใช้ ผมว่าดีนะครับ ผมว่าดี เพราะว่าหยัง คุมื้อนี้ถ้าสิพึ่งพาแต่ปุ๋ยเคมีเนาะ ก็ราคาแพงอยู่ดีครับ ถ้าราคาถูกก็สิบ่ได้ว่าเนาะ ก็สิเอามาใช้ได้สบาย แต่ว่าก็หมายถึงว่าบ่ บ่ให้ใช้เดะครับ เราอาจจะใช้เคมีนำก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้อินทรีย์นำ มันก็สิเป็นการลดต้นทุนนะครับ มันขึ้นอยู่กับชนิดพืช เพราะว่า เพราะว่าหยัง ถ้าเรา ถ้าเราปลูกพวกนี้ครับ อ่า อันนี้ผักเคลเนาะ นี่ครับ หรือว่าพวกกล้วยก็พอได้ หรือว่าพวกผักต่างต่าง เราบ่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีก็ได้ครับ ถ้าเราปลูกพืชพวกนี้เนาะนะครับ หรือว่าปลูกกินเองจั่งซี้นะครับ เราใช้แค่ปุ๋ยหมักอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกยางนะครับ ปลูกมันสำปะหลัง เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบเนี้ยมันเป็นพืชที่ อ่า ต้องการธาตุอาหารสูงนะครับ มีปริมาณหลาย เราใช้ปุ๋ยหมักอย่างเดียวมันก็สิบ่คุ้มค่า ถามว่าได้บ่ก็ได้ครับ แต่ว่าบ่คุ้มค่า ก็ใช้พวกปุ๋ยเคมีก็สิตรง ตรงจุดกว่าเนาะ เราก็เลือกใช้กับพืชเรานำ แต่ว่าถ้าผักสวนครัวปลูกกินเองปลูกหยังจั่งซี้ ผมว่า อ่า ส่ำไร่หนึ่งนี่เนาะ ผมว่าเฮ็ดปุ๋ยหมักเองนี่เป็นไปได้ครับ อ่า ก็จะพยายามนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆเด้อครับเด้อ บัดนี้ก็สิดำเนินการเฮ็ดครับ อันนี้เป็นรอบที่สองเนาะนะครับ รอบที่สอง อ่า วัตถุดิบเบื้องต้นคือเก่าครับ อันนี้เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ อี เอ็ม เป็นน้ำหมักหมักจากปลาทะเลนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดเองนะครับ เบิ่งอย่างสังเกตเห็นหนอนมีแต่ตัวเอฟเอฟครับ เนี่ยธาตุอาหารนี่สูงแน่นอนครับ มีแต่หนอนตัวใหญ่ๆ จากข้อมูลนะครับ อันนี้ผมจะอิงตามสูตรของท่านอาจารย์โชชนะเนาะนะครับ ในการหมักปุ๋ยนี่ นี่ครับ ไอ้หนอนพวกนี้หนอนตัวใหญ่นี่เพิ่นสิบ่สามารถเป็นดักแด้ได้ครับ เพิ่นก็สิจบชีวิตแค่ที่เป็นหนอนนะครับ แต่สังเกตเบิ่งตัวครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย แสดงว่าธาตุอาหารในปุ๋ยหมักเรามันมี อันนี้เพราะว่ามันเป็นน้ำหมักปลาทะเลนะครับ ก็คือธาตุอาหาร เอ็น พี เค นี่สูงอยู่แล้วนะครับ มีน้ำแล้วก็มีห้ำนะครับ ผมจะบ่ใส่กากน้ำตาลเนาะ จะใส่ซ้ำนี้นะครับ แล้วก็เฮ็ดคือเก่าครับ คือคลิปที่ผ่านมา อ่า อันนี้มาเดี๋ยวมาถ่ายให้รับชมก่อนครับ เดี๋ยวขั้นตอนการเฮ็ดจะเป็นแยกอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้มาถ่ายให้เบิ่งว่านะครับ ปุ๋ยหมักสูตรหนึ่งนะครับ สูตรสองนี่แตกต่างกันจั่งใดนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ